สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเบาๆนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง OMG Oh My Girl นะฮะ รักจังหวะ รักจังวะ ผิดจังหวะนะครับ ของค่าย GDH นะฮะ ก็เป็นภาพยนตร์ฉายโรงนะครับ ที่ตอนนี้ได้ลง Netflix แล้วเมื่อสัก สองสามวันนี้นะฮะ ส่วนตัวแล้ว คิดว่าหนัง ยาวไปนิดนึงนะฮะ หนังยาวประมาณ สองชั่วโมง สี่ นาที นะครับ เป็น romantic comedy จะว่าไปแล้วก็จะเป็นหนังแนว How to แย่งแฟนเธอมาให้ได้นะฮะ ก็เป็นหนังรวม romantic comedy นะฮะ ที่ พยายามเล่นกับจังหวะนรกนะฮะ หรือจังหวะแบบ awkward moment นะฮะ หนังมี ลีลาการเล่าเรื่องที่เป็น ความวุ่นวายของวัยรุ่นชนชั้นกลางปัญญาชนนะครับ การใช้ศัพท์แสงภาษาอังกฤษเอ่ยการใช้ ลูกเล่นในการเล่าเรื่องที่ถูกน่าจะถูกใจวัยรุ่นแล้วก็วัยคนทำงานต้นๆนะครับ ตีว่าประมาณสักช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า เป็นพิเศษนะครับ มันมีมุกตลกที่ค่อนข้างจะอินเทรนด์นะฮะ ถ้าเกิดพจน์อานนท์เนี่ยเป็นผู้กำกับที่เจาะตลาดโซเชียลทันยุคทันสมัยได้ฉันใดนะครับ GDH เขาก็จับประเด็นความอ่อนไหวความบอบบางความกระทบใจเนี่ยของชีวิต วัยรุ่นคนทำงานตอนต้นๆนะครับ ได้ดีอย่างนั้นนะฮะ ก็รวมๆเป็นหนังสนุกมากนะครับ สนุกก็คือดูและขำมุกตลกส่วนใหญ่ของหนังขำนะครับ การใช้ narrative เล่าเรื่อง แล้วก็มีการยิงมุกกับคนกับตัวละครในหนัง ก็ถือว่ารับส่งดีนะคือถือเป็นถือเป็นมุกแซวหนังที่ทำได้ดีนะฮะมีหลายๆมุกที่เป็นมุกแซวหนังมีการ เอาเพลง The The Classic มาทำ beat melody แล้วก็มาเล่นฉากแบบกดโอยนะฮะจริงๆหนังเรื่องนี้สามารถจบได้ในเวลาแค่ สิบห้า นาทีแรกนะครับ ถ้าตัวละครอย่างกายเจอกับ life coach อย่างไฮโซปิงนะฮะ ถ้า life เขามีเขามีคน คือจริงๆแล้วจริงๆไม่ใช่เขาไม่มี life coach นะ ไม่ใช่เขาไม่มีคนแนะนำเรื่องการจีบสาวนะฮะ แต่มันมีทิปเล็กๆน้อยๆนะที่เขายังขาดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ บางทีเราก็ขาดจังหวะเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ย เรากะจะได้จังหวะสวรรค์สร้างแต่มันได้จังหวะนรกสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมี moment ที่แบบกระอักกระอ่วนอยู่ในหนังค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้หนังถ่ายทอดออกมาได้ดีนะ แต่ว่าไม่ได้นับว่า กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะฮะ มันก็มี มุกตลกสถานการณ์รายล้อมได้ดีนะฮะ จริงๆเขาก็เก็บประเด็นแบบเล็กๆน้อยๆของรายละเอียดของฉากของเรื่องราวของ ความรู้สึกความนึกคิดของวัย วัยวัย teen วัย teen ตอนปลายไปจนถึงวัยทำงานตอนต้นได้ดีนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีไม่มีบาดแผลอะไรเยอะนะครับ มันถามว่ามีข้อบกพร่องไหมมันก็ไม่ใช่หนังโรแมนติกที่แบบ ไม่ใช่หนัง rom-com ที่แบบลื่นไหลแบบสุดๆนะครับ มันก็มีจังหวะที่แบบ ติดขัดบ้าง แต่ว่าโดยรวมๆถือว่าเป็นในส่วนของ comedy ทำได้ดี ในส่วนของโรแมนติกมันก็ยังมีความ มันโรแมนติกนะ จริงๆแล้วเรื่องราวของตัวละครจากสองตัวเนี่ย มันมีความโรแมนติกอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้เขาเขาขาดเขาขาด ขาดความกล้าขาด ขาด moment บางอย่างที่แบบว่า จริงๆอ่ะ คนสองคนมันรักกันอ่ะมันดูไม่ยาก แต่คำถามว่ารักกันอ่ะต้องรักกันขนาดไหนถึงจะพอ มันมีคำ หนังวางคำถามคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะครับ แล้วก็ชีวิตคู่ได้น่าสนใจเลยครับ มันก็ไม่มีนิยามตายตัว ไม่มีคำตอบตายตัวว่าใครที่เหมาะกับคุณ คนที่ดีกับคุณ คนที่ร้ายกับคุณ หรือแม้แต่คนที่ perfect match กับคุณนะฮะ หรือแม้แต่คนที่คุณรู้สึกดีๆ มัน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 อยู่ที่จังหวะเวลา มันอยู่ที่สถานการณ์ มันอยู่ที่อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งไม่มีใครไม่มีคำตอบแน่ชัดว่าคุณไปคบกับคนนั้นจะดีกว่าคบกับคนนี้ จะไปกับทางนู้นจะรอดทางนี้จะไม่รอดอะไรเงี้ย จูเน่ก็ถือว่าจริง ๆ ความดีเด่นของ จี ดี เอช อย่างหนึ่งคือ เวลาเขาทำหนังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนังวัยรุ่น หนังวัยโต หนังวัยอะไรเงี้ย คือเขาค่อนข้างเนี้ยบกับ เรื่องการแสดงนะฮะ การ cast เนี่ยก็โอเค คือหนังมีตัวละครที่มีเสน่ห์นะฮะ แล้วบทแบบเนี้ยเวลาเอาหนังวัยรุ่นมา เวลาเอาดาราวัยรุ่น ดาราที่ยังไม่แบบไม่เก่าประสบการณ์มากหรือดาราหน้าใหม่มาเล่นเนี่ย คือจริงๆแล้ว จี ดี เอช เขามีค่ายนาดาวเขามีเขามีหน่วยที่ฟูมฟักนักแสดงตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นเด็กมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะสะสมชั่วโมงบินในซีรีส์บ้างในละครในอะไรบางตัวประกอบอะไรต่างๆเนี่ยจนมาถึงหนังโรงเนี่ยเขาก็ชั่วโมงบินเขาก็เป๊ะมาแล้วอะ คือ การแสดงอารมณ์ของตัวละครในหนังเรื่องนี้ ถือว่าทำได้ดีนะ ทำได้ดีถ่ายทอดถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครได้ดีใน moment นั้นๆนะฮะว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนั้นจะ reaction แบบไหนสถานการณ์แบบนี้จะ reaction แบบไหน มันทำให้เราเชื่อนะฮะแล้วก็ มันมีจุดบางจุดที่คนบอกว่ามันตัวละครมันไม่เหมาะทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม และคำถามว่าสิ่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ คำว่าเหมาะสมถูกหรือถูกใจเนี่ย หรือถูกต้องเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แปลว่าความถูกต้องของคุณความถูกใจของคุณมันมันเป็นความถูกต้องของคนอื่นหรือความถูกใจของคนอื่นมัน ไอ้คำว่าความถูกต้องถูกใจกฎเกณฑ์อะไรกติกาของสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้ มันไม่มีมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวหรอกฮะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตัวละครตัวหนึ่งเป็นคนที่ดีมากๆ perfect ทุกอย่างรวยสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่คำถามว่าเขาเขาอาจจะอยู่กินกับคุณใช้เวลาด้วยกันอยู่กับคุณแต่คุณ ถ้า ถ้าคุณรักเขาจริงเนี่ยมัน คนเราเนี่ย ความรักมันต้องมีความให้อภัยถูกไหม ถ้าคุณรักเขาจริงคุณต้องสามารถให้อภัยเขาได้ทุกอย่างเหรอ <laughs> ถ้าคุณรักเขาจริงมันก็จะมีบททดสอบอะไรแบบนี้ออกมา แต่ ความเหมาะสมเหมาะเจาะกับความรักบางทีมันก็คนละเรื่องกันแมวที่ฉันจะเจอฉันจะจับแมวกิน ประมาณนั้น ชอบตัวละครจนอย่างที่บอกจูเน่เนี่ยเล่นดีมากคือหนังเรื่องนี้ ขายของเก่งนะเวลาขายของ จี ดี เอช เขาขายของเนียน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 ใส่เข้ามาแบบ ได้มีชั้นเชิงนะครับแล้วก็ ความที่ตัวละครเนี่ยมันดูดูแบบกลมกลืนกับเรื่องราวมากๆมันมันเนียนไปกับหนังเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า เราพอไม่จะเชื่อนะฮะมันมันไม่โดดขึ้นมาเลยตัวละครมันไม่หล่อแบบไม่ออร่าไม่พุ่งพล่านไม่แบบไม่แบบปะทุขึ้นมาจริงๆแล้วตัวละครพระเอกเนี่ยไอตัวกายเนี่ยผมถึงกับไป search ต่อเลยว่าเอ๊ะใครวะคือจริงๆเป็นคนที่หล่อดูดีแต่ไม่ได้แบบแต่คือ มีความ เปิ่นมีความเฟอะฟะมีความไม่สมบูรณ์อะอยู่ในตัวเขาซึ่งแบบ เขาถือว่าครบเครื่องนะถือว่าครบเครื่องแล้วก็กายกับจูเน่เนี่ยไอตัวพระเอกกับจูเน่เนี่ยกับนางเอกเนี่ย เคมีแบบ match กันมากมันมัน match กันมากจนแบบว่า จนบางทีก็คิดว่าเฮ้ยแล้วมันคลาดมันแคล้วคลาดกันมาได้ยังไงนานขนาดนั้นนะฮะ หนังเล่นกับช่วงช่วงเวลาช่วงกับช่วงจังหวะเวลาได้ดีนะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆสอดแทรกอยู่หลายทางที่สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเขาถ่ายทอด ชั่วโมงถ่ายทอดประวัติศาสตร์เนี่ยของช่วงนั้นๆได้ดีสถานที่น่าติดตามน่าตามรอยไม่ว่าจะเป็น location ข้างสถานีรถไฟของเอ่อตัว เอ่อพระจอมเกล้าลาดกระบังเอยหรือว่า รายละเอียดร้านเครื่องเขียนเอยอะไรร้านผับอะไรเงี้ยตัวละครตัวละครเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในหนังเรื่องนี้ก็สะดุดตาแล้วก็โดดเด่นพี่น้องครอบครัวพระเอกก็น่ารักเอ่อพลอยหอวังก็ได้บทที่ค่อนข้างจะอิงกับชีวิตจริงอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เออพระเอกพูดถึงพระเอกนิดนึง ถึงก็กลับไป search ต่อว่าไอ้ใครวะใครวะ อ๋อ หมอฉลามหมอฉลามแห่ง My Ambulance รักสุดใจนะฉุกเฉินนั่นเองแบบทำไมจำไม่ได้ <laughs> ทำไมเราจำไม่ได้แล้วก็เอ๊ะไอ้คนนี้มันหล่อๆแต่มันมันมันเล่นเรื่องอะไรวะมันเล่นของนาดาวหรือมันเล่นอะไรเราจำไม่ได้แต่คือใน ใน My Ambulance เนี่ย หมอฉลามเนี่ยมันเด่นมากมันมันน่ารักมากมันแบบมันออร่าพุ่งพล่านมากแต่เรื่องนี้คือแบบเขาปิดปิดพยายามปิด ปิดไม่ให้แบบไอ้พลังพลังดาราของเขาว่ามันออกมาตรงนี้ทำเก่งนะคือ เล่นเป็นคนที่ไม่ใช่ เล่นเป็นคนธรรมดาน่ะผมว่ามันก็อย่างเราเนี่ยเราจะพยายามเล่นให้แบบเล่นใหญ่เล่นแบบเล่นให้แบบมันแบบ มันพุ่งพล่านมันแบบ เกิน overacting ไงแต่ว่าขณะที่เขาเล่นให้แบบ เล่นแบบมินิมอลอ่ะ ผมว่าเพลงประกอบดีเพลงประกอบดีแล้วก็เลือกเพลงที่แบบไม่ใช่เพลงดังไม่ใช่เพลงฮิตเป็นเพลงแบบโบราณอินดี้แต่ว่าใส่เข้ามาแล้วมันถูกจังหวะนะครับ ในแง่ความบันเทิงพักผ่อนดูที่บ้านเดี๋ยวดูไปหยุดไปดูไปทำอย่างอื่นไปด้วยหรือว่านอนเล่นๆอยู่บ้านเนี่ยสองชั่วโมงห้านาทีสี่นาทีเนี่ยถือว่าเป็น ช่วงที่ทำเป็นเป็นหนังที่เหมาะกับ Netflix มากๆนะฮะถามว่าถ้าเกิดเหมาะกับดูโรงไหม วันพุธแปดสิบบาทร้อยบาทพอไหวนะฮะถ้าเกิดจ่ายเต็มแบบร้อยหกสิบ สองร้อยบาทไม่โอเค ก็สองดาวครึ่งนะครับสำหรับ หนังเรื่องนี้นะฮะ O OMG รักจังหวะผิดจังหวะของค่าย GDH นะครับ ความชอบผมให้ถือว่าชอบนะ เป็นหนังที่ผมชอบนะ แต่ถามว่าดีไหม มันก็ยังมีจุด ที่ยังไม่ไม่ใช่ยังไม่ก้าวเข้าไปถึงสามดาวยังไม่ก้าวเข้าไปถึงคำว่าแบบหนัง rom-com ชั้นดีอ่ะ คือหนัง rom-com ชั้นดีมันต้องมีองค์ประกอบอะไรต่างๆ บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วมัน อืม มันถึงเกณฑ์ของความ romantic comedy ถึงถึงเกณฑ์ของแนวหนังนั้นๆนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ ในแง่ของคุณภาพหนังในแง่ของชั้นเชิง ลักษณะลีลาวิธีการเล่าเรื่องยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ว่าทำออกมาได้ดีลื่นไหล ราบลื่นตลกนะฮะ แล้วก็มีมุกที่แบบเสียดสี เสียดเย้ยนะครับ ปัญญาชนแบบชนชั้นกลางอะไรเงี้ยได้ ได้ถือว่าคมคายอยู่เป็นหนังจะเรียกว่าเป็นหนังรวมคำคมยังได้เลย แต่ว่าไม่ใช่รวมคำคมแบบ เอ็ม สามสิบเก้า นะ รวมคำคมแบบ เอ็ม สามสิบเก้า นี่คือเอาคำคมเอาเอาเอาแค่คำคมเป็นก้อนๆก้อนๆมาต่อกัน อย่างนี้ผมว่ามันไม่โอเค คือ มันก็เหมือนมุกห้าบาทสิบบาทบางทีมันก็เสี่ยวเกินไป แต่ว่าอันเนี้ยเขาใส่มุกเข้ามาแต่เป็นมุกที่แบบว่า อืม ผ่านการผ่านกระบวนการคิดอ่ะเราดูแล้วรู้สึกว่า เออเขาจะเอามุกตรงไหนใส่เข้ามาเนี่ย เหมือนเราดูแล้วเรารู้สึกว่า มึงไม่ใช่แบบว่า จดมาแล้วก็จดมาจาก Google จดมาจาก YouTube จดมาจากโซเชียลแล้วก็มาใส่เลย แต่นี่คือเขาเหมือนเขา brainstorm มาแล้วอะว่าฉากนี้ มันต้องใช้มุกแบบนี้ หรือ conversation แบบเนี้ย dialogue แบบเนี้ยมันจะต้องมากับ มากับทีมแบบเนี้ยมากับ moment แบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เออ ถ้าตัวละครในวัยนั้นพูดอย่างนั้นจริง ๆ มันก็ ให้เชื่อได้ ให้เชื่อได้ว่า เออ เขาทำพูดอย่างนั้นจริง ๆ เขาเสียดสีแซวกันในแบบนั้นจริง ๆ นะฮะ ก็ถือว่าดูเพลินๆสำหรับ OMG นะฮะ ก็จะไปดูหนังเรื่องอื่นต่อแล้ว ก็ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย